สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่เวลนะคะ พร้อมยางมือสองขอบ 18 นะคะ 235 55 18 นะคะ สวยๆค่ะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ แลกเทิร์นล้อเดิมได้เลยนะคะ นี่ สำหรับ ชุดนี้นะคะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงนะคะมิตซูไททันนะคะ ค่ะ กำลังเตรียมหล่ออีกนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ